ฉันมาปิดดอกกล้วยค่ะ
ปาด
เจ เฮ็ดแล้วนะ อันตรายมาก เออถ่ายดูดูเราอยากถ่ายหูเปล่าค่ะ
เฮลโหลสบายดีสบายดีจ้าทุกคนมื้อนี้ก็มาอยู่กับสองซอลาคือเก่าจ้ามื้อนี้สลาก็มาเฮ็ดเวียกคือเก่าพี่น้องเส้นเก่าเส้นเดิมมื้อนี้ก็มาปิดดอกกล้วยจ้าพี่น้องเบิ่งติการเฮ็ดเวียกของเฮาก็คืออยู่ที่ชั้นสูงมากเลยจ้าทุกคนนี่นี่คือบรรยากาศยามเช้าทุกคนกะเกียมเครื่องของมาลุงตุงติ่งมากสิไปทำงานเนาะสิไปเฮ็ดเวียกหน้าเวียกของเฮาก็คือต้องตัดผมแบกคันดอกคันใดมียางมียางโอดอึกกระทึกนึกนองนะทุกคนมื้อนี้ก็สิพาทุกคนมาเฮ็ดเวียกนี่แหละทีมงานพวกเฮาก็ประมาณสิบเจ็ดคนเนาะมื้อนี้ในการปิดดอกมื้อนี้จ้าเดี๋ยวเฮาสิพาทุกคนไปติดตามต่อไปในที่หน้าเวียกของเฮาเลยว่ามื้อนี้เฮาไปปิดดอกมีจังใดแหน่เฮ็ดจังใดแหน่เดี๋ยวติดตามนำกันเลยเนาะว่าเฮาสิเฮ็ดแนวใดแหน่จ้าทุกคนตอนนี้ทุกคนก็กะเกียมโพมกะเกียมคันใดของไผของมันเลยนะทุกคนเนาะผู้ใดก็ต้องกะเกียมกันเบิดตอนนี้บรรยากาศยามเช้าเนาะเฮากำลังสิไปเฮ็ดเวียกทุกคนกะเกียมตัดโพมตัดหยังพี่น้องอันนั้นผู้พายธงก็คือหัวหน้าคุมงานของเฮาเนาะกะนั้นก็แม่นกรรมกรเบิดแหมแต่ละคนก็ต้องได้ถือโพมไปพี่น้องกับคันไดแล้วก็ถือหยังแหน่บ่ฮู้เนาะไปเบิ่งนำกันเลยจ้าเดี๋ยวเฮาสิพาทุกคนไปลุยกันเลย
เจเฮ็ดแล้วนะ <laughs> ทีมงานปิดดอกกล้วย โอ้โห ปีนคันไดจักสั้นปีนคันไดอ่ะ <laughs> เฮาสิเป็นหัวหน้ามื้อนี้นี่ มาเบิ่งทีมงานปิดดอกกล้วยว่าซั่น <laughs> เฮ้ยไปก่อนจะได้หัวหน้าหายปิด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 นี่ก็ใส่ไม่ใส่ย่างละมั้งเนี่ยไม่ใส่ทีละแม่ไม่ไม่ปิดดอกกล้วยโอ้โหปีนคันไดค่ะมีอีหยังมากมายมันลงตุงติงบ่ฮู้ <laughs> สาหัสดอกในแบบเบลอเวอเนาะฉันมาปิดดอกกล้วยค่ะทำงานวันนี้ปิดดอกกล้วยนางอังก็มาด้วยมาปิดดอกกล้วยจ้ะทุกคนดอกกล้วยที่ว่ามันแห้งมันแรงค่ะนะ <laughs> นางดาวแอคชั่น <laughs> นางอังสองนิ้ว นางผูไม่เห็น <laughs> ฉันมาปิดดอกกล้วยค่ะ นี่แหละฉันจะปิดอันนี้แหละ ถึงฉันเหนื่อยฉันก็ถามว่าสั้นเบิ่งมือฉัน ฉันมาทำงานวันหนึ่งแสนกีบ ฉันกินหมดเลยแต่ละมือไม่มีเก็บค่ะ สุดยอดบอ นี่แปดโมงห้าสิบแปด สวัสดีกัง
เจ็บแบบวัน ไม่จะขับเมาแบบแต่ก็
เฮ็ดเวียกวัน
ไม่จะขับเมา
เฮ็ดเวียกเมา
ยื้อไม่เจ็บอยากเมาแบบเต้นในเจงไหว
เวียง
ไม่เนาะ อาไม่ได้แต่อาไม่แบบนั้นไอ้ฝัน
เราหาปิดดอกกล้วยสภาพหญ้าค่ะทุกคน โอ้โห ดอกกล้วยไม่มี เมื่อยแบกคันใด ดอกกล้วยบ่มีพ่อกก บ่มีฮอดกล้วย สิมีดอกจังได๋ ข้อยละอุกอัง มีแต่หญ้า โอ้ เฮ็ดเวียกลำบากจริงๆ ว้าวว้าวหญ้าเยอะจริงๆค่ะ นี่แหละสภาพ หน้าที่การงานของดิฉัน ที่ฉันมาทำงานที่นี้ เฮ้ย บ่มีฮอดกกกล้วยกกมีเออบ่มีฮอดดอกกล้วยดอกหยัง เฮาสิพาทุกคนเลาะนะคะ เลาะซื่อๆบ่มีดอก อ่ะอ่ะก็แบบกี้ก็จะแย่ละ เหนื่อยจริง เป็นหยังคือทักมา โอ้ยเนาะ หกมากค่ะ เบิ่งทางสิไป คือไกลแท้นอ
ติดฉันมันตายอีกหลด
ปิด
แห้งเวียดอยู่บ้านเฮาแห้งให้ เวียดที่ข้านอันนั้นอยู่บ้านเฮานะ
ไม่ถ่ายอะไร
เฮ้อ
เอ้ย
บ่ไหวเวอร์บน
บายบายไปกันเด้อ
เวียดไปเจียวแห้งเวียดอันนั้นแห้ง
อันตรายมาก เออถ่ายดูดู <laughs> กาวะอ่ะทางเดวิดโอก็แต่เนาะแต่ละจะดูจริงใจอ่ะ
อันเก่าบ่หรือว่ามันสวย เว้าเว้ากวนประสาทอีหลา
อย่าลืมเรามาเว้าอาทายอย่าลืม
อย่าเล่นมาดูเลย ทางเดวิดโอ
มันลงสตอรี่ละ
Yes ลง TikTok เลยนะบนนุ่นอ่าน ทำงานเหนื่อยนะ
<laughs> กองไอ้แจงเจ้า อู้ถ่ายเบอร์จึงตี
มาถ่ายจึงอ่ะ จะถ่ายตีนสิ
จะเบียกจะเบียก มันนาทีดะ
ไม่ เออ
ฟังดิ ฟังดิมันนาที
ทำเลยนะ
โฮม
อาทิตย์ไม่นะเกเวีย แล้วเอาหน้าอยากตามหน้าตายแกโอ้ยนะ นายอยากถ่ายหูเปล่าให้
ใส่สีเขียว ใส่สีเขียวก็อัดตวัดไปสู่แม่ใส่เอโก ไอ้ใส่ดื้อไอ้ก็อัดตวัดไปสู่ก็อินปลอกหอยเยอะบ่เยอะหมดไปได้ เอาอินเตอร์หมดใส่ยังหงละไอ้คนนี้นะไอ้หมดแต่ไอ้คน เปรี้ยวอี tập riêng là côจะทันดิคาราต้องแบบเรียกมหาราคือเบ๊ะดาม กินไหม ขนาดตาตะลังสมันยังหง ก็อาจารย์แต่ลำเอิมจะขนาดต้องแบบเยงมหาลายแบบเยงบางไงคือบางไงเป็นนะคือเบ๊ะกับอาจารย์จะนั่งรอนเอ็นแม่
เอาบัดเท้าออกแล้วปิดน้ำ เมื่อเมื่อเมื่อเลิกเวียกแล้วจ้าตอนนี้จ้าทุกคน ไปนั่งบนทกมันตุยจะเด้อ อีนาย
นายอันนี้นางคักนางแน่มันเฮ็ด จุกทางล่างทางหน้าเฮ็ดบ่เห็น
มันตุยเจ้าได ป้าดพวกนี้มาแต่ไสเนาะขายเครื่องขายของบ่ ขายจกขายเลบ่
เลยไปเจเลย
ขายเล็กขายโล ทิก หาบยั่งหัน หาบกระตาหาบกระบุงสิไปไส
โอ้แม่เฒ่านี่สิไปตลาด
ไปขายยังแม่เท้า
มาขายสิ่ว
<laughs>
ขายสิ่ว เอาอาปานดูเลย
ภาพเบลอเพราะเธอไม่ชัดเจน
ไม่ใช่บาทนะ เออแค่ตะบัง
หอบเสื้อผ้าไปอยู่กับพี่ โอ้โหเยอะอะ มาแต่ไซซุมเจ้านี่คือหาบกระตากระบุง <laughs> ขายยังไม่เท้า
ขายสลิป
<laughs> มีเสื้ออ่องขายบอ <laughs> ถ้าแต่บิ่งบิ่งไปไหนวะ โอ้พวกไม่เท่าอันนี้นี่ จะหาบอีหยังลุงตุ้งติ้ง ออกเดินทางได้ละเร่ไปเจละเร่ห่านดิ <laughs>
โอเค ตอนนี้กะเฮาพักเวียกพักงานแล้วกะสิมาเลียนทมเลียนแถวจ้ะทุกคน
โอ้กรรมกรเยอะจริง
อันนี้คือ อ่าคนงานเนาะหรือว่ากรรมกรเฮ็ดเวียกจ้ะทุกคนกะสิหลายคนประมาณนี้เนาะเสียงกะสิมะยงยุงยิงแน่เนาะเสียง
ตะเล็มไหมอันกับไทยไหม สองนิ้ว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 
เสียงแบบวุ่นวายกันมากเลยจ้ะทุกคน แต่ว่าน้องหลาก็เลยบ่ได้เว้าสู่พี่น้องฟังเนาะอันนี้คือว่า
อ่ะอย่าลืมละเพลงนี้แปลเราเลยไม่แต่งกัน
บรรยากาศตอนแลงเนาะพี่น้องก็มารับเงินแล้วจ้า เดี๋ยวเขาก็สินับอ่าจำนวนคนแล้วก็รับเงินเลย แต่ว่ามื้อนี้ก็เขาโซกันเรื่องว่างูกัดคนเนาะพี่น้องเนาะเขาเฮ็ดเวียกมื้อนี้
แต่กว่าอยู่แล้วไม่เกิดจะเลยไม่ดังกันตะไหนอัน
งูกัดเนาะ งูกัดคนเขาก็พาไปโรงหมอเรียบร้อยพี่น้อง แต่ว่าบ่ฮู้ว่าคนที่งู
แถวเด้อ
งูกัดหั้นสิเป็นแนวใดเฮาก็บ่ฮู้คือกันเนาะติดตามต่อไปในมื้ออื่นเช้าเนาะพี่น้องฟังเบิ่งอาการว่าสิเป็นจั่งใด
นางอ่านตกใจ
เพราะว่าพวกน้องหล้าก็เฮ็ดทีมงานต่างเขาเฮ็ดทีมงานต่างนะพี่น้องก็เลยบ่ฮู้กันว่า พวกที่ถูกงูกัดหั้นเป็นจั่งใดแน่เนาะพี่น้องเนาะอ่าโอเคมื้อนี้ก็ขอโตส่ำนี้ไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าเลยจ้า สวัสดีสบายดีบ๊ายบาย
จับมือ
ใครไง
ไหน
ดอกปานาแล้วมั้ง
ตายตาย
<laughs>